มีหนังเรื่องที่ชอบที่สุดตั้งแต่ดูตั้งแต่เด็กไหม
ผมจำได้นะตอนผมเรียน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 ช่างอ่ะผมกับเพื่อนอ่ะไปดูแฟนฉันกันคน
พี่ลองนึกภาพเด็กช่างอ่ะนั่งนั่งกันแบบใส่เสื้อช็อป
ใช่
ดูเจี๊ยบแน็กชาลีขี่จักรยานอ่ะ
ใช่ ใช่
ร้องไห้ไหม
ไม่ร้องเลย
มีความรู้สึกอยากจะตีคนข้างหน้าบอกไหม
ไม่ไม่มีเลยแต่จริงๆแฟนฉันมันเป็นพิเศษมากเลยนะตรงที่แบบเขาทำให้แบบอย่างอย่างพวกเราที่เป็นเด็กช่างอ่ะเข้าไปดูเพราะว่าอยากกลับย้อนกลับไปเป็นเด็กตอนที่ปั่นจักรยานเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนั้นนะครับ
เชี่ย
ดูกับเพื่อนแล้วชอบมากที่สุดตอนกระโดดคลองปั่นจักรยานเนี่ยชอบมาก
มันจะได้ feel ของเป็นเพื่อนตอนเด็กอ่าให้ได้ย้อนวัยกลับไป
ใช่ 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 ตอนตอนเราเรียนอ่ะมันจะมีวิชาจิตวิทยาพัฒนาการด้วยซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็เป็นส่วนในการทำให้เขียนบทด้วยคือครูอ่ะเขาเขาจะให้วิเคราะห์ตัวละครให้วิเคราะห์เรื่องแฟนฉันตอนจบก็มีอีกอีกอีกครูค่อยเลือกมาเลยว่าให้เลือกหนังเรื่องอะไรเงี้ยจำได้เลยตอนนั้นอ่ะคนคนอื่นอ่ะเลือกหนังแบบคลีนมากเราเลือกหนังเรื่องเฟก
เฟกโกหกทั้งเพครูบอกไอเด็กนี่ฉีกอีกแล้ว
ตอนแต่ตอนนั้นเราชอบพี่พุทธพี่ต้าพี่เลมากเลยนะครับตอนนั้นพี่อ้ำยังไม่รู้จักเลยเงี้ย
อ่าโอเค จริงป่ะ
ไปแบบชอบผู้ชายมากเลยชอบพี่ๆนักแสดงผู้ชาย
ชอบ แปลกมากเลยบริบทเมื่อกี้ชอบผู้ชายแต่
แต่เขาเท่ไงเขาเขาเท่เขา
เออคือแต่ว่าก็เข้าใจได้กูเรียนช่างมาก็จะมองผู้ชายเป็นไอดอลซะเยอะอ่า
ใช่ ใช่ใช่
ตอนวิเคราะห์เฟกวิเคราะห์อะไรบ้าง
อ่าของคนอื่นใช่ไหมเขาจะวิเคราะห์ว่าอ่าตัวละครตัวเนี้ยมีปมอะไรมีปูมยังไงจากการกระทำอย่างนี้
ทำไมถึงทำให้ตัวละครเป็นแบบนั้น
ใช่ ตรงกับทฤษฎีอะไรของนักจิตวิทยาคนนี้อะไรเงี้ยครับของเราไม่เลยของเฟกมาปุ๊บอ๋อ
อ่า อ่าพี่พี่เลอ่ะพี่เล
พี่เขา เขาสูบบุหรี่คนละสีจ้าเฟยลองกลับไปดูสูบบุหรี่มอมบโลคนละสีมีสีสีแดงสีฟ้าสีเขียว
อ๋อพี่ไปดูรายละเอียดของ
โอ้โหเราดูความเท่อย่างเดียวดูแบบดู
เอ่อ
แล้วเราก็แบบโหเนี่ยบุหรี่มันน่าจะบอกเรื่องอ่าแดงก็น่าจะเป็นความร้อนก็ครูก็บอกอะไรเนี่ย
แล้วมันโยงกับทฤษฎีได้ไหม
เราไม่แต่พี่อั๋นนะไม่อยู่แล้วแต่เราคิดว่าน่าจะพี่อั๋นน่าจะคิดอย่างเงี้ยแหละแต่ตัวละครสามตัวนี้เขาจะมี character มีมีมีอะไรที่ต่างกันชัดเจนเลย
และอาจารย์เขาให้คะแนนเรายังไงวะตอนนั้นอะ
อาจารย์เขาคงเอือม
<laughs> บอกเออพุทธเธออีกแล้วนะ
<chuckles>